สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็อยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 20 กันยายนนะครับก็จะไปวิเคราะห์ในคู่ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผมทางเจ้าบ้านบาเยิร์นนะครับ5นัดหลังสุดทำได้ 11 ประตูนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมทำได้ 6 ประตูนะครับราคาเป็นทางของบาเยิร์นนะครับต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำที่ 3 ลูกนะครับเดี๋ยวคำนวณเลยนะครับสำหรับผลการคำนวณคู่บาเยิร์นพบกับแมนยูนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย สูตรบอกว่าจะมีโอกาสสกอร์สูงนะครับ 73% นะครับแนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกหรือว่าสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็แนะนำให้เล่นไปทางของทีมบาเยิร์นนะครับผมมีอยู่ 52% นะครับเจ้าบ้านส่วนทีมเยือนนะครับแมนยูมีอยู่ 43% นะครับสำหรับวันนี้ก็แนะนำให้เล่นไปทางสูงนะครับน่าจะถึง 3 ลูกนะครับแล้วก็เล่นเต็งไปทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมสำหรับวันนี้ใครที่สนใจโปรแกรมนะครับทักเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างแอดไลน์ duscore ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ